Choose to lead. Leadership chose me.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ มันก็จะช้าแบบนี้แหละกว่าจะได้ถึง เราจะไม่เล่นหมุดแรงเราจะไปเล่นหมุด ที่ไม่แรงอะ แบบมันจะมีมังกรอะ ก่อนที่จะไปเล่นเกมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นานมากเลยทุกคน ไปรับของกันแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเรา ดูก่อนว่าเขาแจกไหม เรารับแค่สองอันเนี้ยอันนี้ไม่ได้รับเลย ไม่ได้รับเลยทุกคน ไม่มีเลยอ่ะ เราจะใส่เสื้อกบไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย <coughs> น้องเราอยู่ข้างๆอีกตามเคยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เราเล่นด้วยมือถือค่ะเราไม่ได้เล่นด้วยคอมเนาะ อันนี้เป็นแอปถ่ายวิดีโอตอนเล่นเกมค่ะ <coughs> ส่งพกค่ะ แล้วทำไมเขาไม่ด่าบ้าง ก็เสร็จลงก่อนค่ะทุกคน เฮ้ยมีคนใส่เสื้อคู่กับเรา โอ้
First blood. Double kill.
มาแล้วค่ะ กับปืนอะไรดี ขอโทษนะคะที่ไม่ได้อัพ ตอนเมื่อกี้ อย่างนี้เราได้ของแล้ว แล้วคือพวกแกคือฉันได้ที่สองแล้วแต่ฉันเป็นเบอร์สอง ถ้าฉันอยู่ชั้นสาม ฉันอยู่ชั้นสาม airdrop ปล่อย airdrop ลงมา ง่าย สี่คน มาสี่คน
Double kill. Triple kill.
ทุกคน คือตอนเนี้ย เราได้ดาบแล้วอะ
Resources here.
แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอะ
Thanks.
เพื่อได้ซื้อของให้
I need equipment. Thanks.
Need equipment.
โอ๊ยมีคนให้เขา
Need equipment.
ซื้อของเพียบเลย
Equipment. Need equipment. Thanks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 . Good job.
เรา ใช้เหรียญซื้อของให้เพื่อนๆ
Good job.
เขาของอะไรอะเยอะมาก
First blood.
Help me.
Enemy spotted. Enemy spotted.
จ้ะ เอาเล่นกับน้อง ทุกคนน้อง เฮ้ยทุกคนเรามาอยู่ในตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เอาแพ้ โอ้ย แล้วสุดท้ายเราก็แพ้นะคะ เธอเข้ามาเพื่อจะมาหรือเปล่า มีเด็กด้วยตาเคยนั่งนี่ เฮ้ย ไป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  นี่ โอ้ยกินแต่ขนม กินทั้งวัน กินทั้งวันจริงๆ Oh my gosh. ฉันจะบ้าตาย อีพวกหน้าเหลวเนี่ย อีกฝั่งนึงมีห้าอัน แต่ถ้าฉันจะซื้ออันนี้ก็ ทั้งหมด 200 2,000 ฉันก็จะได้ห้าซอมบี้ สวยมาก เฮ้ย น่ารักอะ น่ารัก น่ารักจังเลยอะ อยากได้อะ อยากได้ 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 หัวไก่ย่างก็มี ช้างก็มีนะ เหลือแต่หัวปีศาจหัวโลมา แต่หัวนี้เรามีแล้ว มีแล้ว หัวไก่เหรอ ทุกคน ช่วยกันมาติดตามเราด้วยนะ ช่วยกันเข้ามาติดตามเราเยอะๆ เราอยากมีผู้ติดตามครบ 1 ล้านคนแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นทุกเกมเลยนะ ตามที่ทุกคนขอมาคอมเมนต์มานะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกระดิ่งโอเคด้วยนะคะ บ๊ายบาย